สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาไป one day with นิด้าและน้องหุ้นค่ะ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลย วันนี้จะมาจ่ายค่าเทอมแล้วก็ไปส่งแบบฝึกหัดค่ะ นี่ก็เป็นโรงเรียนของนิด้านะคะ นิด้ากำลังจะเรียนภาษาเกาหลีออนไลน์ค่ะ
วันนี้ก็จะพานิด้ามาตัดแว่นกันนะครับ ที่หอแว่น เพราะว่าได้สัญญากับนิด้าไว้ว่าถ้าสอบได้ 4.0 จะพามาตัดแว่นสายตา อันนี้ก็จะเป็นกรอบที่เล็กลงมาหน่อยนะครับ ดูสิเพื่อนๆอุตส่าห์เอารถมาล้าง ฝนตกหนักมาก อุตส่าห์ล้างรถ โอเค เดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับบ้าน
ตอนนี้เรากำลังไปโรงเรียนนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ
นิด้า วันนี้จะมาทำอะไรคะ
วันนี้จะมาจ่ายค่าเทอมแล้วก็ไปส่งแบบฝึกหัดค่ะ ไปกันเลย
นี่จะ แบบฝึกหัดเต็มเลย
ไปกันเลย
โอเค ตามไปเลย
นี่ก็เป็นโรงเรียนของนิด้านะคะ
ไปไหนต่อครับนิด้า
ไปหาคุณครูค่ะ
นำไปเลย
เดี๋ยวเราจะไปซื้อชุดพละแล้วก็ไปจ่ายค่าเทอมกันนะคะตามมาเลย ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้ซื้อกางเกงพละแล้วก็ชุดพละมาด้วยนะคะ แต่ตอนนี้ชุดพละกำลังรอเย็บอยู่นั่นเองค่ะ แล้วเราก็ได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษมาด้วย แล้วก็ได้ นมที่อยู่ข้างหลัง ค่ะ หุ่น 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 เดี๋ยวเราจะไปทำอะไรต่ออย่าลืมติดตามนะคะ ภารกิจต่อไปเราก็จะไปล้างรถกันนะคะ เพราะว่ารถสกปรกมาก และระหว่างรอล้างรถนะคะ เราก็จะไป หาคาเฟ่เพื่อที่จะไปเรียนภาษาเกาหลีฆ่าเวลากันนะคะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลย
สั่งเลย นิด้ากำลังจะทำอะไรคะ
นิด้ากำลังจะเรียนภาษาเกาหลีออนไลน์ค่ะ ภารกิจถัดไปเราก็จะไปตัดแว่นกันนะคะ
วันนี้ก็จะพานิด้ามาตัดแว่นกันนะครับที่หอแว่น เพราะว่าได้สัญญากับนิด้าไว้ว่าถ้าสอบได้400จะพามาตัดแว่นสายตา แต่นิด้าสอบได้
3.98
โอเค เพราะฉะนั้นเอาไปแค่กรอบก่อนนะครับ วันนี้แว่นก็ไม่ต้องเอานะครับ
อันนี้เป็นการตัดแว่นครั้งแรกของนิด้านะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าสายตาของนิด้าจะสั้นขนาดไหนนะครับเพื่อนๆไปเลย
ก็คือข้างขวาเดี๋ยวให้เป็นสั้น150แล้วก็ซ้าย275
อ๋อไม่เท่ากันใช่ไหมครับ
ไม่เท่าค่ะไม่เท่ากันเยอะด้วย
โอเคงั้นก็เดี๋ยวเลือก อันนี้ มีขอเรียกว่าอะไรนะเอียงได้ไหมครับ
เอียงมีแต่ว่าไม่ต้องใส่
อ๋อโอเค โอเคงั้นเดี๋ยวไปเลือกกรอบกันเลยก็ได้ครับ เฮ้ยนี่ก็สวยนะน้ำ
ร้อน
Which one would you like? This one?
เดี๋ยวไปเอา เราเลือกสีอันไหนดีคะเพื่อนๆนี่
You ชอบสีไหนอ่ะ
I like this one
โอเค
อันนี้เอานี้
สีอืม
อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นกรอบที่เล็กลงมาหน่อยนะครับ อืมชอบไหมอ่ะ
ก็เบากว่าเยอะเลยนะ อันนี้แว่นอันแรกของนิด้านะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เย้
ไปเปิดประตูออกไป
ภารกิจสุดท้ายของวันนี้นะคะ ก็ไปซื้อของให้แม่ที่ร้าน 20 บาทค่ะ จะเป็นอะไรไปดูกันเลย ตรงนี้เลยค่ะ
ตรงนี้เปล่า ไม่มี นี่ไง ใช่ภาพแบบนี้ไหม โอเคแม่บอกให้เอายัน โอเคเอาดีๆหน่อยก็ได้หรือว่ามันแค่ร่วงลงไปเอาข้างในก็ได้นะ สองคิว โอเค
ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจ One Day with นิด้าแล้วนะคะ ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนอีกอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ ก็ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปรับรถก่อนนะครับอ้ายฟ้าร้อง ดูสิเพื่อนๆอุตส่าห์เอารถมาล้าง ฝนตกหนักมาก อุตส่าห์ล้างรถ โอเค เดี๋ยวรอฝนหยุดก่อนนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับบ้าน